วิญญาณเร่ร่อนที่แปลงร่างด้วยปีกระดุงและก้นครกโชวผ่านหมู่บ้านเพื่อหาของสกปรกกินตำนานกระหังในยามค่ำคืนเสียงลมดังคล้ายปีกไผ่แวกอากาศเงาดำปรากฏบนท้องฟ้าไม่ใช่นกไม่ใช่ขังข่าวแต่เป็นกระหังวิญญาณเร่ร่อน ที่แปลงร่างด้วยปีกระดงและก้นครกโชบผ่านหมู่บ้านเพื่อหาของสกปรกกินเล่ากันว่าหากได้ยินเสียงกระพือปีกลางดึกอย่ามองขึ้นไปบนฟ้าเพราะสิ่งที่มองกลับมาอาจไม่ใช่แค่เงาดำแต่อาจเป็นดวงตาที่หิวกระหาย พิเศษสำหรับผู้เข้าร่วมใหม่เริ่มต้นการสมัครเพียง100-300รับ,บนโบนัสเพิ่มทันที50%เงื่อนไขสะสมแต้มเทินให้ครบ10เท่ายิ่งสมัครมากยิ่งได้มาก